นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย
อืม
ตลาดหุ้นเนี่ยไม่ค่อยชอบ ถ้าเกิดดอกเบี้ยขาขึ้น เพราะฉะนั้น flow เงินส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลับเข้าไปพวก money market พวกตราสารหนี้เป็นหลัก
คุณอ๊อฟครับ ทำไมหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้า ผมเคยได้ยินมาว่าไม่ค่อยชอบเวลาทิศทางดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น โดยเฉพาะอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือบอนด์ยิลด์เป็นขาขึ้นหรือกำลังดีดขึ้น จริงหรือไม่ ถ้าใช่มันเป็นเพราะอะไรครับคุณอ๊อฟ
โอเคครับ ถ้าเกิดตอบให้แบบฟันธงเลยก็คือจริงครับ แต่จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่ดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดเราเรียนมานะครับ เรียนไฟแนนซ์มาก็จะรู้ว่าเวลาดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย ตัว discount rate เนี่ยมันก็จะปรับตัวมากขึ้น เมื่อ discount rate ปรับตัวมากขึ้นก็แปลว่า return หรือผลตอบแทนของโครงการอะไรก็ตามแต่ ที่เวลามันคิดลดกลับมาเป็นค่าปัจจุบันเนี่ย มันย่อมน้อยลงเป็นธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย
อืม
ตลาดหุ้นเนี่ยไม่ค่อยชอบ
อืม
นะครับ เอาเอาเบื้องต้นแค่นี้ก่อนโดย concept ก็คือเออโอเค discount rate เพิ่มขึ้นแต่จริงๆเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะครับ บางทีเนี่ยดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยหุ้นมันก็ขึ้นได้ เหมือนอย่างสมัยก่อนปี สี่สิบ ที่ดอกเบี้ยมันก็วิ่งขึ้นไปแต่หุ้นมันก็วิ่งขึ้นไป อันนั้นอันนั้นมันก็จะมีเหตุปัจจัยอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าโดยปกติแล้วเวลาช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า investor เนี่ยถ้าถ้าเกิดคิดง่ายๆคือ investor เนี่ยเขาก็จะมีทางเลือกมากขึ้นระหว่างหนึ่งเอาเงินไปฝาก ตอนนี้ถ้าเกิดฝากอยู่ที่อเมริกาดอกเบี้ยประมาณสัก สี่จุดเจ็ดห้า เราก็ไม่รู้เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอาจจะขึ้นไปประมาณ ห้า กว่า ใช่ไหมครับฝากเมืองไทยเนี่ยดอกเบี้ยฝากประจำเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมครับกับอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดเอาไม่ไม่เอาเงินไปฝาก ไม่เอาเงินไปลงทุนในพวกตราสารหนี้ก็เอาเงินไปเล่นหุ้นซะนะครับลงทุนในตราสารทุนซึ่งมันมีความเสี่ยงมากกว่า มันก็มีทางเลือกอยู่แค่สองทางนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดดอกเบี้ยขาขึ้นเพราะฉะนั้น flow เงินส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลับเข้าไปพวก money market พวกตราสารหนี้เป็นหลัก นะครับ
อืม นะฮะ
คราวนี้
อันนี้
ในส่วน อันนี้ภาพรวมคราวนี้ในส่วนตัวโรงไฟฟ้าเองเนี่ย โรงไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นโรงไฟฟ้า ไอ พี พี ในเมืองไทยเนี่ย concept มันง่ายๆเลยก็คือว่า คุณขายไฟให้กับคนคนเดียว ก็คือ อี แก ที ใช่ไหมครับ อี แก ที เนี่ยรับซื้อไฟคุณ คุณรู้ว่าโปรเจกต์มันเนี่ยคุณตั้งมาเมื่อไหร่โอ้โหนี่ไฟแนนซ์หนึ่งศูนย์หนึ่ง คุณตั้งมาเมื่อไหร่ใช่ไหมครับปุ๊บ คุณรู้ว่า cash flow คุณที่จะเข้ามาที่คุณจะมีรายรับจาก อี แก ที ก็มีอยู่สองทางก็คือค่าค่าความพร้อมจ่ายค่า เอ พี อีกอันหนึ่งก็คือค่าเชื้อเพลิง ซึ่งค่าเชื้อเพลิงเนี่ย ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดแหละเรียกว่าต้อง pass ไปให้กับทาง อี แก เป็นคนรับซึ่ง อี แก เขาก็จะมา pass มาให้พวกเราอีกทีหนึ่ง
อืม
นะฮะมันก็จะกลายเป็นว่า เขารู้ return ของเขาอยู่แล้ว คราวนี้เวลาที่เขาลงมือทำโปรเจกต์เขาก็จะต้องกู้เงินมาใช่ไหมเขาจะต้องรู้ funding cost แล้วถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยมันเพิ่มขึ้น หรือ required rate of return ความต้องการในการ ผลตอบแทนของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เวลาที่มัน discount กลับมาเนี่ยไอ้มูลค่าของโปรเจกต์เนี่ยมันก็จะลดลงในธรรมชาติ
อืม อืม นี่คือความสัมพันธ์ ในลักษณะที่ว่าทำไม หุ้นเนี่ยไม่ชอบดอกเบี้ยขาขึ้น แล้วก็โรงไฟฟ้านะก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ใช่
ก็ไม่ชอบดอกเบี้ยขาขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดอธิบายไปในเชิงลึกนะครับ ในทาง
ใช่
Financial นะครับ กระบวนการ สาม กระบวนการนี้สำคัญไหม สำคัญตรงไหน สำคัญยังไง ในขั้นตอนสแกน Screening และ Back Test ครับ อาจารย์ป๊อปครับ
อันดับแรกสแกนเนี่ยสิ่งที่เราทำเพื่ออะไรนะครับเพื่อเราจะได้หาหุ้นที่มันเข้าเงื่อนไขนะครับในภาพรวมๆของเราเนี่ยให้มันช่วยลดระยะเวลาในการดูหุ้นของเรานะครับแต่ว่าพอสแกนแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องมาดูอีกนะครับนั่นก็คือเราจะต้องมาทำการสกรีนนะฮะว่าเฮ้ยแต่ละตัวที่ที่เราดูเนี่ยตัวนั้นเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าถ้าสกรีนนะครับในมุมของตัวเทคนิคได้เนี่ยนะครับผมว่าอันนี้มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้นะครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับในมุมของตัวพอสกรีนเสร็จเนี่ยนะครับเราจะต้องไปดูในส่วนของตัว backtest นะนะอันนี้ก็คือถ้ามองในมุมของตัวเทคนิคเนี่ยนะครับพวกสัญญาณต่างๆถ้าใครไปใช้พวกอย่าง indicator เนี่ยนะครับผมว่าการ backtest เนี่ยนะครับการดูว่าในมุมของตัวไอ้สัญญาณต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันแม่นมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามันแม่นมากเนี่ยอันเนี้ยนะครับผมว่าไอ้การที่เราผ่านสกรีนมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วเรา backtest แล้ว ผลมันโอเคเนี่ยนะครับผมว่าในแง่ของตัวการลงทุนนะครับแล้วเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับมันจะมีมากขึ้นสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าทุกอย่างมันดีหมดนะครับเราต้องมา
ครับ
ทำแผนละนะครับว่าเฮ้ยจุดซื้อเราอยู่ตรงไหนนะครับจุดขายอยู่ตรงไหนนะครับขาดทุนอยู่ตรงไหนแล้วก็ไอ้ความคาดหวังนะครับที่เราจะได้กำไรกับไอ้ความเสี่ยงที่เราจะขาดทุนเนี่ยมันมันมันได้คุ้มเสียหรือเปล่านะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับเป็นสิ่งที่สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องมาพิจารณานะครับก่อนที่จะ
อืม ครับ
ไปเข้าสนามเทรดจริงนะครับ